อย่างเดียวเลยนะ โอ้ดู
น่าดังนะครับ ชอบรู้นะฮะ
โอ้โห ผมเนี่ยนะจำไว้เลยรู้ทุกเรื่อง
เออ
ยกเว้นเรื่อง
บรรยากาศดีมาก
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะครับ <laughs> แต่ว่าเรามาในทางด้านของเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสำนักสงฆ์นะครับเป็นวัดที่อยู่กลางป่านะครับแต่ต้อง เงียบๆเสียงนิดนึงตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าวิวเป็นไงบอลสุดยอดไหม
ยอด บอกเลยว่า unseen มาก
สุดยอดมากแล้วเดี๋ยว unseen มาแล้วเดี๋ยวจะ unseen
unseen ตั้งแต่ทางเข้าละ
<laughs> นะครับทางสวยมากๆเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าๆสมัยโบราณนะเพราะว่าไม่มีใครมายุ่งเพราะมันอยู่ใกล้กับเขตอุทยานจะเห็นถึงความสูงของมันนะครับสูงมากๆเลยนะครับเห็นไหม ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้วยกันนะครับโดยข้างในเนี่ยบอกเลยว่าให้ฟีลลิ่งหนังจักรๆวงๆแน่นอนนะครับนี่ทางนี้นะครับถ้ำธารลอดใหญ่สามร้อยเมตรนะครับน้ำตกไตรตรึงอันนี้ เราอาจจะไม่ได้ไป คงไม่อาจอะคือไม่ไปแน่นอน <laughs> นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับป่ะเดี๋ยวลองเดินทางครับ ตรงนี้เขาก็คือห้ามถ่ายหนังนะนี่ เริ่มต้นด้วยความงามของ ทางเข้าที่เป็นอ่าอะไรอะ เป็นบันไดไม้แบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับ น้ำจะขุ่นนิดนึงนะช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าฝนนะครับ นะน้องบอลเก็บสแนปภาพไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพฝากเพื่อนๆในเพจเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวซีนนี้ผมจะถ่ายเป็นแบบสไตล์ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับโอ้โหบอลดูต้นไม้ต้นนี้ดิ
ครับ
เอ็งดูต้นไม้ที่มันผุต้นนี้ดิ
อืม
ใหญ่จัดนะครับ ผมแค่ทางเข้าก็ว้าวแล้วนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ อันนี้เหมือนเรามาดูหนังเรื่อง Jurassic Park เลย นะครับมีป้ายอยู่ตรงนี้แล้วดูต้นไม้ในนี้ คือมัน feeling แบบ เอ็งดู มัน Jurassic Park ไหม
ใช่
โอ้โหดูต้นไม้วนดิ
เหมือน ป่าดึกดำบรรพ์น่ะ
เนี่ยดูไม่ให้เดินเดินไม่มองพื้นนะ
อืม
<laughs> รากไม้เยอะมาก
เหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยนะฮะ
สุดยอด นะวันนี้ผมขอ GoPro อย่างเดียวเลยนะ โอ้โหดู
ผมบอกว่าเส้นทางการเดินก็เป็นเส้นทางธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ เดินเสพบรรยากาศธรรมชาติไปเรื่อยๆนะฮะ
สุดยอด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 
เสียง
โอ้
เสียง น่าดังนะครับ
อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรเหมือนกันนะ
เรารู้ได้ไงว่านี่คือทางเดินฮะ
ใช่ใช่ใช่เดาเอา
นี่คือทางเดินใช่ไหมครับ
มันมีเขากวาดไง
นี่ฮะนี่ผู้รอบรู้นะฮะ
โอ้โห ผมเนี่ยนะจำไว้รู้ทุกเรื่อง
เออ
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
แต่เรื่องจริงนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวห้ามส่งเสียงดัง กูว่าคุณอะ
ก่อนนี้แสดงว่ามีแน่นอนนะ
ไม่มีไม่มี มอสมันจะเกาะบน นี้เลยนะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
ได้ยินได้ยินละ
ทางเดินก็จะเป็นรากไม้ลักษณะนี้นะ ดูดู ดู ตอนนี้มาถึงจุดที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับขวางกั้นเรานะครับ ข้ามสิครับ <laughs> จะไปยากอะไร <laughs> โหมีเห็ดหลินจือด้วยนะครับ เริ่มเห็นจุดที่เรามาตามหาแล้วครับ เห็นขาวๆด้านหลังไหม นั่นแหละครับ เดี๋ยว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 
ด้านหน้า
เงยขึ้นเงยขึ้น
โอ้ หน้าผานี่
ใช่ข้างหน้านี่คือหน้าผาแล้วครับ
นี่นะฮะด้านหน้าที่เรามองไปนะเป็นหินตรงนี้นะฮะเราก็มองขึ้นไปนะครับ
มันเป็นหน้าผาอยู่ข้างบน
ขาวๆด้านบนทั้งหมดนี่เป็นหน้าผาทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ข้างบน ก็เดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่า
โอ้โห
เป็นทางข้ามน้ำแล้วก็เป็นน้ำลึกนะฮะ
เดี๋ยว
อุปสรรคนะครับ
เดี๋ยว
มาถึงทาง ต่อไปทางสะพานปั้นนะครับ
ตรงนี้จะเป็นเส้นทางเดินนะ
โอ้ ย นี่ฮะลำธารเล็กๆน่ารักมากมุ้งมิ้ง
<laughs>
น้ำใสเลยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้นะฮะจะเป็นเสียงจากลำธารด้านซ้ายมือผมนะครับ นี่นะ ลำธารนี้นะครับจะไหลลอดสะพานมายาวๆเลยนะครับ เราเดินมาเราก็จะเห็นลำธารนี่นะฮะ ก็เป็นจุดทางเดินหินนะครับ
เป็นมอสนะครับสุดยอด
เราต้อง
นะครับแล้วดูทางเดินอันนี้คือจริงๆก็เป็นทางทางน้ำเหมือนกันนะ
หรือเปล่าครับ
ฮะ
เรามาผิดทางใช่ไหมครับ
ใช่ เหมือนเราจะมาผิดทาง
ที่
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมจะมาผิดทางนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าผิดนะ
ไม่ถูก ทางนู้นทางนู้น
ไหน
ต้องขึ้นทางด้านนู้น เพราะนี่ถงทำอยู่นี่นี่นี่มองดูบอล
ไหน
นู้น
อ๋อนี่ไง
โอ้โห
ตอนนี้กล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนจะหาทางไปให้ได้ก่อน
แสง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทางนี้ทางนี้
ว้าวอ่ะ มีว้าวจริง
ว้าวจริงว้าวจริง นะครับตรงนี้ก็จะมันเป็นเหมือนลำธารเป็นน้ำไหลมาจากป่าด้านบนนะครับแล้วก็ไหลลงไปซึ่งจะเป็นน้ำตก ด้านล่างยาวไปจนถึงน้ำตกไตรตรึงที่อยู่ด้านในของอุทยานนะ แต่ผมหาทางไปกันก่อนผมจำไม่ได้ดูน้ำตกนี้ดิเขาสวยเลย โอ้โห แล้วเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราตื่นเต้นกับ
ทาง
น้ำตก
นะครับแล้วก็
ที่เป็นหินย้อยหินย้อยมีหินย้อยหินย้อยแบบนี้นะ
อย่างที่
ผมให้เพื่อนๆดูอะไรนะหนึ่ง
โบราณเขาบอกว่าน้ำหยดก็เป็น
สอง สาม
บ่อนนี่นะฮะ
บอล
ดูดิอ่อนเลยนะฮะจริงหลุมไม่บ่อเลยนะ
โอ้ โห ว้าว
โอ้
สุดยอด
โคตรว้าวอ่ะบอกเลยต้องใช้ความระมัดระวังตัว
ว้าว
นะฮะ
มานี่มานี่คุณมาอยู่ตรงนี้ คุณมาตรงนี้คุณมาตรงนี้
ทุกคนเดี๋ยวผมเช็คกล้องนิดนึง ทุกคนครับแล้วที่ผมอยากให้ดูด้านหน้าผมอีกฝั่งนึงนะฮะนี่นะฮะ
โคตรสวย เชิญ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 
ดูดิ
โห แล้วข้างล่างเป็นลำธาร
นี่คือที่เขาเรียกว่าถ้ำลอดใช่ป่ะ
ถ้ำธารลอด
เนี่ยฮะถ้ำธารลอดใหญ่นะฮะ
ใหญ่ไหมล่ะใหญ่ไหม
ใหญ่มากดูครับ
<laughs> แล้วมีลำธารอยู่ข้างล่างด้วยแล้วตรงนู้นมีน้ำหยดมาด้วยเห็นปะ
เออนี่จะเป็นลำธารนะฮะแล้วก็
โอ้โห
เป็นถ้ำลอดนะครับ
สุดยอด
สวยมาก
Tomb Raider ไปเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าเป็นสะพานนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
ไปไปไปลื่นมากเลย ตรงนี้มันจะชื้นนะครับช่วงนี้มันเป็น จุดที่ เห็นได้ชัดว่าเป็นน้ำจากท้องฟ้าเอ้จากภูเขาด้านบนนะครับมา
ถ่าย
อู้ก็สวย
การ
โอ้
ถ่ายผมว่าการ
ถ่ายต้องถ่ายแนวตั้งอ่ะมันกว้างอ่ะโอ้ สุดยอดไปเลย จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่มุมที่สวยสุดเลยนะผมมองนะ ดูดิดูธรรมชาติสร้างสรรค์ คลิปนี้ผมยกให้เต็มๆกับถ้ำที่นี่เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เราจะเดินลงไปด้านล่างกันต่อนะครับก็จะเป็นเส้นทาง ประมาณนี้นะ ไม้มือก็จะ ลุ้นเอาว่าจะแข็งแรงสักแค่ไหนนะครับอันนี้น้ำหนักตัวผมเยอะมากผมกลัวทำของเขาพัง โย สวยมากตรงนี้ โอ้โหยิ่งเดินเข้ามาก็คือมันสวยทุกจุดเลยนะ โอ้อือ โอ้ อือหือ ว้าว ปึ๊บ โอ้โห สวยไหม โอ้โห โอ้ยมันใหญ่มากเลยอะ คือถ้าเทียบกับตัวเรานี่ เรากระจอกเลยนะครับเนี่ยดูแล้วดูอ่ะดูคน ดูคนที่ยืนตรงนั้น มันเล็กมากเลยนะ แล้วคุณดูน้ำมันนี้ น้ำมันนี้แรงมากเลยครับ ใช่ไหม ผนังส่วนใหญ่นะครับเป็นหินปูนสลักกับหินเซิร์ชที่มีลักษณะชั้นบางโก่งตัวนะครับทั้งมีรอยต่อ มีแคลเซียมคาร์บอเนต ไหลเข้ามาจนกลายเป็นหินปูนทุติยภูมิชาวกะเหรี่ยงที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้ มีความเชื่อเรื่องของพญานาคจึงได้เขียน ลายเส้นด้วยสีน้ำมันและมีการประกอบพิธีบูชาพญานาคเพื่อให้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลคืออันนี้และของจริงก็คืออันนู้น อันนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะคิดว่าซูมได้ไหมเนี่ย โอ้โหสวยจริงสวยจริง สวยมากสวยมากนะครับโอ้โห ไปเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆนะชันชันชัน ดูทางทางดูทางดูทาง นี่คือจุดพีคของเขาครับที่ผมบอกว่าเป็นจุดถ่ายอ่าที่เปรตมากินอาหารเนี่ย เขาได้ถ่ายในโถงถ้ำแห่งนี้นะครับในหนังเรื่องห้าแพร่ง เป็นที่เป็นฉากของเขาเอา เป็นไม้ต่อเข้าไปสูงๆแล้วมาบูชายันเปรตที่นี่นะครับ เปรตก็จะมากินที่นี่ โอ้โห ว้าวปะ ว้าวไหม ดูหน้าคนด้วยรู้ระยะความใหญ่ของมัน โอ้โหอุ้ย อุ้ยหลงทิศหลงทิศ โอ้โห อือหือ แล้วมันมีลมพัดตลอดเวลา โอ้โห โอ้โห มีช่องนี้ให้ฝน ฝนลงมาด้วย ตรงนี้มีลมพัดตลอดเวลาเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีพระพุทธรูปครับ แล้วก็มีคนมาโยนหิน ตรงนี้ โอ้ย โอ้โห ความใหญ่ดูความใหญ่ สุดยอด โอ้โห ถ้ำธารลอดใหญ่ครับอย่าลืมมีเวลามีโอกาสก็แวะมานะครับ ก็อันนี้คือเขาแค่ทำเป็นโครงครอบไว้นะครับคือไม่ได้มีแบบ เราเคยนึกออกไหมเราเห็นรอยพุทธบาทปกติจะบางทีแบบเป็นเจดงเจดีย์ใหญ่ๆใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เนี่ยคือเป็นในป่าเขาก็เลยทำเป็นลักษณะเหมือนแค่โครงที่ทำจากน่าจะทำจากโครงเหล็กนะ ฮะครอบ รอยพระพุทธบาทไว้นะครับ นี่เป็นความเชื่อนะ มีหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็อันนู้นสาม สุดยอดโอเคครับตอนนี้ก็ล่ำลาบอลนะบอลไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันครับ
เดี๋ยวผมต้องรอลุงลุงโชค
ผมจะพาทุกคนเดินวนกลับอีกรอบ
<laughs> ไปครับล่ำลากับน้องบอลนะครับก็ช่อง easygo นะครับก็ ฝากไว้นะครับอันนี้น้องเขาต้องมีธุระนะครับรีบกลับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านในอีกนิดนึงเป็นน้ำตกนะครับน่าจะสวยอยู่นะครับโอเคดูความงามของถ้ำธารลอดใหญ่ดูโอเคเดี๋ยวขากลับก็เดี๋ยวไปรับพี่โชคก่อนว่าพี่โชคจะกลับมา จากการเดิน สองจุดห้า กิโลที่เป็นทางป่าแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอดูนะ คือผมไม่เดินแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิวด้านนู้นก่อนนะครับโอเคครับ โอ้โหอาจารย์โชคนะครับมาแล้ว โอ้ ดูนี่คือน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
มันพัดพัดเศษขึ้นมาถึงบนนี้เลย
เมื่อกี้นี้มีจุดหนึ่งที่เห็นมันมีทรายอ่ะ
ดูทรายนี่คือแบบรู้เลยว่าน้ำมันขึ้นมาถึง
ถ้าวันที่น้ำมาเต็มเนี่ยเชื่อว่า น่า น่าจะแบบเดินลำบาก
ใช่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไปกินข้าวในหมู่บ้าน <laughs> รับ รับคุณลุงคนแก่กลับบ้าน <laughs> เป็นไงบ้างพี่สบายสบาย
สุดยอด
โอ้โห ไปเรากลับหมวกไปเรื่อยๆครับเฮ้ยทับน้อยนั่งไม่ได้
สุดแล้ว
โอ้ อ่ะไป อ่ะเฮ้ย <laughs>
หินแม่งลื่นมาก
โอเคไป
หนักก็แปดสิบแล้วเนี่ย เจ็ดเก้าแปดสิบเจ็ดเก้าแปดสิบ
คนหลังแปดสิบคนหน้าร้อยยี่สองร้อยพอดี
ทดสอบฟอร์ซ่า
ทดสอบฟอร์ซ่า สามร้อยห้าสิบกับน้ำหนักผู้ชายสองคนหนักประมาณสองร้อยโล ไปด้วยกันนะครับกับเส้นทาง
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวว่าไปเจอกันที่ร้านข้าวที่กลางหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆ
ถอดขึ้นก่อนนะ
นั่งกินข้าวกันในหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่อยู่ออกมาจากปากถ้ำเป็นไงพี่โชคกับข้าววันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
หอมกันมันกระเทียมเจียวมาก
<laughs> เป็นคนไม่กินใช่ไหม
คือแม่งแบบ
<laughs>
ที่ กรุงเทพไม่มีนะเว้ย
ทำไม
เย็นตาโฟใส่กระเทียมเจียวหอมขนาดนี้
อืม น่ากินมากครับ โอ้ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆสวยนะอันนี้ มีขายเคฟตรงนี้ด้วย ว้าว นะเป็นร้านเคฟหน้าหมู่บ้าน ผมมาดูหมู่บ้านนี้มีนกยูงอยู่บนหลังคาด้วย มีนกยูงด้วย อันนี้เป็นนกยูงป่าป่ะครับ หรือว่าเขาเลี้ยงไว้ อ๋อเหรอครับแล้วก็มาอยู่เงี้ย <laughs> อยู่เหมือนไก่ไปเลย
อ๋อมีถ้อยแน่
เออ อ๋อไม่เป็นไรพี่เอาเลยครับไม่เป็นไรครับแค่ดูเฉยๆครับ
นกยูงป่าเนี่ย
นกยูงป่านะฮะ
ตอนแรกหางมันไม่มีนี่ขึ้นแล้วเนี่ยหาง
กินดีแล้วไงครับเริ่มกินดี หาอะไรกินได้เยอะไงเริ่มยุง
ป่าไม้กลับเลย
โอ้โห นี่คือสมัยก่อน
มีไว้แล้ว
หนังสือพิมพ์สมัยก่อนเนี่ยนั่งสอดไม้ทันไหมทันดิพี่ต้องทันดิ หนังสือพิมพ์สมัยก่อนแบบนี้
ทันทันทันเห็นใน YouTube
โอ้สุดยอดครับผม นะยังแบบคลาสสิกอยู่เลย หนังสือพิมพ์สมัยก่อนก็จะเอาไม้เสียบนะแล้วก็วางไว้ที่ร้านกาแฟร้านกาแฟร้านอะไรแบบเนี้ย คนในหมู่บ้านเวลาเดินมากินก็อ่านหนังสือพิมพ์แบบนี้ได้นะ ที่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าไปที่ถ้ำด้านบนทางด้านนี้ อืม โอเคครับกินก็ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์สองนาทีนะครับก็คือสี่โมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกลับจาก ท่าถ้ำธารลอดนะครับก็ เวลาอีก โอ้โหจะถึงบ้านกี่โมงก็ไม่รู้นะน่าจะมืดแน่นอนแหละสำหรับทริปนี้นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับการเดินทางนะครับ วันนี้ก็ขอเป็น one day trip แล้วกัน นะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับที่เป็นสายเดินทางท่องเที่ยว สายธรรมชาตินะสวยจริงๆที่นี่นะครับก็ ใครอยากจะดูที่พี่โชคไปเดินก็ ไปดูพี่โชคที่ช่องกีตาร์โชคกีตาร์ชิวๆได้นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางออกจากตัว อุทยานนะครับแล้วก็ กลับบ้านแล้วนะครับ กลางตอนแรกว่าจะไปแวะกับน้องบอลก็เราไม่ได้เอาชุด เครื่องนอนมานะครับเราไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรก็เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ไปลำบากคนอื่นเขานะก็เป็นกลุ่ม Meeting nmax นะครับที่เมืองกาญนะ น่าจะสนุกอยู่เขาบอกว่ามาตั้งสามสิบกว่าคันเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยโอเคก็สุดยอดนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะใครว่างมาก็มีเวลาก็มาเยี่ยมเยียนเขาได้นะครับมาเที่ยวที่นี่ธรรมชาติยังสวยงามนะครับแล้วก็สิ่งเชิดหน้าชูตาคือถ้ำธารลอดน้อยนะครับแล้วก็เส้นทางเดินป่าจนไปถึง ถ้ำธารลอดใหญ่นะอันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยอันนี้ประทับใจเคยเดินมาแล้วนะครับแต่ก็ร่างกายก็ต้องฟิตๆหน่อยนะครับ พกน้ำไปด้วยนะจ๊ะ ทุกท่านโอเคไปเดินทางกันครับเดี๋ยวก็น่าจะจบคลิปแล้วแหละถ้ามีอะไรสนุกสนุก อ่าระหว่างทางก็เดี๋ยวจะ snap วิดีโอมาฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคจ้ะ บ๊ายบาย